รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง ห้า วาไรตี้
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการช่อง ห้า วาไรตี้อยู่กับแตงกวาธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ วันนี้แน่นอนนะคะ เรามาพร้อมกับสาระและความบันเทิงมากมายเช่นเคย ที่จะทำให้วันหยุดของคุณผู้ชมเป็นวันหยุดที่มีความหมายค่ะ สำหรับช่วงแรกวันนี้นะคะ ไปติดตามเรื่องราวกฎหมายใกล้ตัวในช่วงรอบรู้เรื่องหนี้กับทนายช่อง ห้า วาไรตี้ค่ะ
วันนี้พูดคุยกันต่อนะครับร่างกฎหมายที่ยังไม่บังคับใช้นะครับแต่ว่าใกล้ตัวมากๆเลยขอพูดชื่อเต็มหน่อยนะฮะชื่อค่อนข้างยาวพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการควบคุมดูแลธุรกิจบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ต้องแจ้งให้ทราบพศวันนี้พูดคุยกันต่อนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเสงี่ยมบุษบาบาลผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โอ้อาจารย์พูดถึงดิจิทัลแพลตฟอร์มจริงๆไม่ใช่แค่ผู้ประกอบการไทยนะครับ
ครับ
แต่มีหลายเจ้าเลยที่ฐานเขาอยู่ต่างประเทศเป็นบริษัทต่างประเทศแต่เข้ามาในบ้านเราแล้วก็ให้บริการดิจิทัลแพลตฟอร์มนะฮะอาจารย์
คือเราควบคุมเขาไม่ได้
อืม
นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก็จะดูในเรื่องของว่ากฎหมายฉบับนี้
ครับ
ใครจะได้ประโยชน์บ้าง
อืม
นะครับ ประโยชน์จากกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับ ผู้ประกอบธุรกิจ
ครับ
นะครับ ผู้ประกอบธุรกิจคือผู้ให้บริการทั้งหลายนะครับ ก็จะมีความชัดเจนในการดำเนินธุรกิจว่ากฎหมายกำหนดอะไรให้บ้างนะครับ ก็ทำตามนั้น ในส่วนของการบริการแพลตฟอร์มเนี่ย ตัวเองก็ต้องเสนอไปว่าจะให้ทำอะไรบ้าง
หมายถึงว่าผมผมเป็นผู้ให้บริการค้าขายออนไลน์
ในแพลตฟอร์ม ต้องเสนอ ครับ
ผมก็ต้องไปจดจดทะเบียนแจ้ง
อะไรบ้างที่ต้องกรอกต้องใส่ข้อมูลเป็นแพลตฟอร์มนะครับ
อ๋อ ครับ
อันนั้นก็เป็นส่วนที่ให้อยู่ในภายใต้มาตรฐานเดียวกันทุกที่
อืม
นะครับ เดี๋ยวนี้จะเห็นว่าบางคนก็กรอกอย่างหนึ่งบางคนก็กรอกอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ
อ่าใช่ใช่
เพราะนั้นอันนี้ก็สำคัญในการประกอบธุรกิจทั้งหลายเนี่ยจะทำให้เกิดความน่าเชื่อถือกับผู้ประกอบการ
อืม
นะครับ เพราะว่าขึ้นทะเบียนไว้แน่นอนนะครับ
อืม
ติดตามได้ส่งของตามนั้นไหมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นประโยชน์
อืม
หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของผู้ใช้บริการ
อืม
ผู้ใช้บริการนี่สำคัญนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ธุรกิจ <laughs> ที่เกี่ยวข้องกับ ดิจิตอลทั้งหลายเนี่ยนะครับหรืออิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายเนี่ยผู้ใช้บริการนะอยู่ได้เพราะผู้ใช้บริการใช่ไหม
ครับ อืมใช่ใช่
ถ้าไม่มีผู้ใช้บริการก็อยู่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นความเชื่อมั่นของผู้ใช้บริการนี่สำคัญนะ
ครับ อืม
สั่งของไปสิบครั้งได้สิบครั้ง ดีตามที่สั่ง
อืม
สั่งของไปสิบครั้ง โอ้ทั้งสิบครั้งแย่หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผู้ใช้บริการก็สำคัญเมื่อเกิดปัญหาแล้วผู้ใช้บริการสามารถที่จะไปตรวจสอบข้อมูลว่า ผู้ให้บริการนี่อยู่ที่ไหนอะไรยังไงแล้วก็ไปดำเนินการตามกฎหมายได้ชัดเจนมากกว่ากฎหมายเก่า
อืม
นะครับ
อืม
หรือตัวพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
เพราะอันนี้เป็นเรื่องของการควบคุมดูแล เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการธุรกิจทั้งหลายจะต้องแจ้งให้กับ สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ทราบ หรือขึ้นทะเบียน
อืม อืม
ทราบแล้วต้องขึ้นทะเบียนไว้นะถ้าไม่ขึ้นทะเบียนก็ไม่ได้ก็ถือว่ามีความผิดนะครับหน่วยงานภาครัฐก็เช่นกันนะครับหน่วยงานภาครัฐเองเราเห็นหลายๆหน่วยงานก็เข้ามาใช้บริการในเรื่องของ
ครับ
อิเล็กทรอนิกส์กันเยอะนะครับอันนั้นก็มีประกาศมีระเบียบรองรับก็ไม่มีปัญหาแต่เกิดความสะดวกกับภาครัฐเองนะครับเมื่อก่อนเนี่ยต้องไปนั่งรอกันตั้ง
อืม
หลายคนนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีการจำกัดจำนวนก็ได้ลงทะเบียน
อืม
นะครับในการใช้บริการก็ได้ก็ลงทะเบียนไปปกติอันนี้ก็เป็นความสะดวกไม่ต้องไปนั่งรอนานนะครับสมัยก่อนไปรอกันครึ่งวัน
ครับ อืม
นะครับกว่าจะได้ทำบัตรอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ลงทะเบียนไปแล้วก็ไปก็ได้ทำเลย
อืม ครับ
นะครับก็ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของหน่วยงานภาครัฐเองก็อาจจะดูแลในเรื่องของการให้บริการ
อืม
นะครับดูแลในเรื่องของการ ดำเนินการการมีเวทีในการที่จะ พิจารณาว่ากฎหมายฉบับนี้มันควรจะปรับอะไรตรงไหนบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่สำคัญนะครับครับ
ครับ อืมเมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดถึงว่าอย่างผู้ให้บริการเองเนี่ยต้องไปขึ้นทะเบียนใช่ไหมกับ
ครับ
เอ็ดด้า
ครับ
ใช่ไหมฮะมันจะไปซ้ำซ้อนกับที่เขาเคยขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานอื่นหรือเปล่าอย่างเช่นอ่ะค้าขายออนไลน์อย่างเงี้ยก็ต้องไปจดทะเบียนกับทางกระทรวงพาณิชย์อย่างเงี้ยฮะอาจารย์
ครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของการขึ้นทะเบียนของผู้ประกอบการธุรกิจ
ครับ
ที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายนี้เนี่ยนะครับมันเป็นอำนาจของคณะกรรมการ ธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในการที่จะออกประกาศอะไรต่างๆเช่น เขาเคยขึ้นทะเบียนไว้แล้ว
อืม
กับหน่วยงานอื่น
ใช่ครับ
นะครับถามว่าเขาต้องไปขึ้นอีกไหม
อืม
กฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับที่ออกมาเนี่ยบอกว่าเขาไม่ต้องขึ้นละ ก็ถือว่าภายในหน่วยงานภาครัฐเองเนี่ยจะต้องเชื่อมโยงข้อมูลเหล่านั้นให้ถึงกันให้ได้
อ๋อ อ๋อ
นะครับเพราะนั้นไม่ต้องขึ้นใหม่ละแต่ทั้งนี้ที่ไม่ต้องขึ้นใหม่เนี่ยนะครับก็ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการของ
ครับ อืม
คทอเนี่ยกำหนดไว้
ครับ
นะครับถ้าเป็นข้อมูลเดียวกันเหมือนกัน
ก็ไม่จำเป็นแล้ว
แบบนั้นก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นแล้ว
อืม
แต่ถ้าข้อมูลไม่ได้เหมือนกันหรือแตกต่างกันแบบนี้ไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่คณะกรรมการกำหนดเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปขึ้นทะเบียนใหม่นะครับก็ไม่ถือว่าซ้ำซ้อน
อืม
แต่ก็เป็นผลดีกับผู้ประกอบธุรกิจว่าคุณไม่ต้องไปขึ้นซ้ำถ้ามันมีข้อมูลอะไรต่างๆที่มันตรงกับที่เขาวางไว้ครับ
ครับ อืม ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง มองในมุมของผู้ประกอบธุรกิจ เขาจะมองว่ากฎหมายฉบับนี้มันจะไปเพิ่มขั้นตอน หรือว่าความยุ่งยากในการให้บริการกับ กับลูกค้าเขาหรือเปล่าอะครับ
เราก็ต้องมองโอกาสนะครับคือผู้ใช้บริการเนี่ยก็คือประชาชนทั่วไปเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะยิ่งชอบ
อืม
ที่จะ ตรวจสอบได้ว่า อันนี้เนี่ยมันถูกต้องไหม
อืม
ดำเนินการถูกต้องไหมบริษัทแจ้งทะเบียนไว้ยังเพราะว่าอะไรครับเวลาเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันสามารถที่จะไปตรวจสอบถึงต้น ข้อมูลได้
ครับ
ว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของ
อืม
นักธุรกิจ ไทยกับนักธุรกิจต่างประเทศ ปัญหาคืออะไร เวลาเขาไปเราไปดำเนินการในต่างประเทศเนี่ยบางทีเราติดต่ออะไรเขาไม่ได้เลยเพราะเป็นข้อมูลลอย ใช่ไหมครับ
อืม อืม
ใช่ไหมแต่อันนี้จะถูกบังคับว่าผู้ประกอบการไทยก็ดีผู้ประกอบการของต่างประเทศนะครับเขาต้องเท่าเทียมกับเราก็คือต้องมาขึ้นทะเบียน
อืม
กับกับเรา นะครับในประเทศไทยอาจจะตั้งตัวแทนหรืออาจจะทำอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ
ต้องขึ้นทะเบียนถึงจะดำเนินการ ในการ เรื่องของธุรกิจตัวเองได้นะครับแต่ถ้าไม่ขึ้นทะเบียนเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ละเพราะอะไรเพราะเพื่อการตรวจสอบ
อืม
นะครับเขาต้องแต่งตั้งตัวแทนหรือจะมาเป็นเองก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะครับหลักก็คือต้องมีตัวแทนในประเทศไทยสำหรับคนที่ทำธุรกิจ
ครับ
ต่างประเทศหรือบริษัทต่างประเทศจะเข้ามาส่งข้อมูลในอิเล็กทรอนิกส์ส่งมาเฉยๆไม่ได้ละนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
อืม อ๋อ เออ อืม เพราะอย่างน้อยเนี่ยเวลาผู้ให้บริการแพลตฟอร์มที่ฐานเขาบริษัทแม่เขาอยู่ต่างประเทศเวลาเขามาให้บริการในประเทศไทย
ครับ
ก็จะต้องขึ้นทะเบียนจดทะเบียนให้เรียบร้อย
ใช่ให้มีตัวแทนเพื่อที่จะให้มีความรับผิดชอบ
เออ เวลามีอะไรเกิดขึ้นมาเราจะได้ติดต่อได้ไม่ใช่ว่า
มีปัญหาใช่ครับ ครับ
โอ้โห ต้องอีเมลไปต่างประเทศนู่นเลย อันนั้นก็ยุ่งยากสำหรับคนใช้บริการนะฮะ
นะครับใช่ครับ ครับ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ คือกฎหมายที่กำลังใกล้จะประกาศใช้แล้ว
ครับ
นะครับ สำหรับกฎหมายดิจิทัลแพลตฟอร์มนะครับ วันนี้ขอบพระคุณนะฮะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเสงี่ยมบุษบาบาล ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สำหรับช่วงนี้นะคะ เราจะพาไปติดตามภารกิจของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณสุชาติชมกลิ่น ที่ได้ไปสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพื่อพูดคุยกับผู้ประกอบการและแรงงานไทย ในความพยายามที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ประกอบการและแรงงานไทย ในทักษะฝีมือของแรงงานไทยค่ะ
เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้เดินทางไปพบปะนายจ้าง และตรวจเยี่ยมแรงงานไทยที่ทำงานด้านบริการ ณ โรงแรมอนันตราแมนโกรฟ ในโอกาสเดินทางเยือนประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โดยมีมิสเตอร์คาเรต ชาลาบาซี General Manager ให้การต้อนรับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับนายคาเลตถึงสถานการณ์แรงงานไทยในช่วงโควิด สิบเก้า และการพัฒนาฝีมือแรงงานไทยเพื่อมาทำงานในต่างแดน
ก็อย่างที่ได้พบกับทาง manager ทางโรงแรมอนันตาอันตรานะว่าสิ่งที่ เขาชื่นชมและชื่นชอบแรงงานไทยอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าทุกท่านทราบว่าแรงงานไทยนั้นมี มีบุคลิกอัธยาศัยที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งที่ผมได้คุยกับทางน้องๆที่ทำงานที่นี่ทุกคนก็มีความ สุขกับการทำงานที่นี่นะครับ แล้วก็สวัสดิการต่างๆที่ผมดูแล้วก็ดีมาก แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สร้างโอกาสให้กับ ผู้บริหาร ต่างประเทศต่างๆ ที่ก็มีโรงแรม ก็จะ request เป็นพนักงานคนไทยมา ถ้าเกิดโควิด รักษาระยะได้แบบนี้สถานการณ์ผมว่าจะทำให้มีการส่งออกแรงงานไทยไปต่างประเทศเพิ่มผมตั้งใจให้เพิ่มมาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่มีอยู่ ที่ผ่านมาบางประเทศผมก็สามารถไปให้ทางทูตทูตแรงงานไปเจรจาได้เพิ่มยอดมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบางประเทศ ในวันนี้คือท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้เน้นย้ำในเรื่องของการ ฝึกทักษะแรงงานพี่น้องคนไทยที่จะมาทำงานต่างประเทศ แล้วก็ให้อบรมความรู้เรื่องกฎหมายของประเทศนั้นๆไอ้นี่คือสิ่งสำคัญนะครับที่กระทรวงแรงงานต้องทำแล้วก็การติดตามการดูแลการช่วยเหลือ โดยเรามีทูต อยู่หลายๆประเทศทูตแรงงานนะครับ ซึ่งคอยดูแลพี่น้องพี่น้องผู้ใช้แรงงานตามต่างประเทศต่างๆ หลายสิบเป็นสิบสี่สิบห้าประเทศนะครับ ซึ่งเราเองก็มีคิดคิดว่าเราจะต้อง พัฒนาในส่วนนี้แล้วก็ให้พี่น้อง หรือพี่น้องคนไทยนั้นได้มาทำงานต่างประเทศเพื่อมีรายได้ที่มากขึ้น แล้วก็สามารถชักชวนเพื่อนๆมาทำได้อีกนะครับ
ในแต่ละปีมีแรงงานไทยไปทำงานต่างแดนเป็นจำนวนมาก และมีรายได้ส่งกลับประเทศไทยเพื่อพัฒนาประเทศปีละประมาณ สองแสน ล้านบาท รัฐบาลไทยและกระทรวงแรงงานมีความห่วงใยแรงงานไทยในต่างแดนทุกคน จึงได้มีการก่อตั้งสำนักงานแรงงานไทยในต่างประเทศ เพื่อดูแลและช่วยเหลือแรงงานไทย ป้องกันการถูกเอารัดเอาเปรียบ และช่วยเรียกร้องสิทธิประโยชน์กรณีลูกจ้างไม่ได้รับความเป็นธรรม
พักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เราจะเปลี่ยนโหมดไปสู่ความสนุกสนานในบรรยากาศของการสังสรรค์นะคะ กับงานธนัทเฮิร์บ Grand Opening New Gen สองพันยี่สิบสอง ซึ่งบรรยากาศของงานจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวติดตามพร้อมกันช่วงหน้า พักก่อนครู่เดียวค่ะ
ช่อง ห้า วาไรตี้
Hey, why should the clock tick on? No, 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 no. Why can't it just go on?
การแยกจากสุภาพบุรุษผู้มีเสน่ห์เป็นเรื่องยาก แต่ก็ต้องทำ ระยะห่างทางสังคม Social Distancing
No, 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 no.
ช่อง ห้า วาไรตี้
วันนี้ช่อง ห้า วาไรตี้ของเรานะคะ พาคุณผู้ชมมาอยู่ในบรรยากาศที่คึกคักสนุกสนานค่ะ เรามาร่วมงานของผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ ธนัทเฮิร์บค่ะ นี่เลยงาน Grand Opening ธนัทเฮิร์บ New Gen สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตลอดปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมจะได้ติดตามกิจกรรมของทางธนัทเฮิร์บค่ะ ที่ได้ทำประโยชน์เพื่อสังคมมากมาย ท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปีหน้าธนัทเฮิร์บจะมีจุดประสงค์จะมีกิจกรรมดีๆอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราได้ติดตามกันแน่นอน รวมถึงบรรยากาศความสนุกสนานของงานวันนี้ด้วยค่ะ
ดรธนัทเชี่ยวชาญอักษร ประธานกรรมการบริษัทธนัทเฮิร์บพาณิชย์จำกัด พร้อมผู้บริหารบริษัท ร่วมพิธีเปิดงาน Grand Opening ธนัทเฮิร์บ New Gen สองพันยี่สิบสอง อย่างยิ่งใหญ่ ภายในเรือสำราญ ท่ามกลางมาตรการคุมเข้มเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า ซึ่งบรรยากาศคึกคักตั้งแต่ก่อนลงเรือ ก่อนลงเรือทุกคนต้องผ่านมาตรการคุมเข้มเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า ซึ่งบรรยากาศภายในเรือเป็นไปอย่างสนุกสนาน โดยเฉพาะการลุ้นรางวัลจากไข่ที่ได้ลงทะเบียนก่อนขึ้นเรือ ดรจิระอรุโนไทยจิต ที่ปรึกษาบริษัทธนัทเฮิร์บพาณิชย์จำกัดกล่าวว่า กิจกรรมวันนี้เป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอย่างเต็มรูปแบบ และเป็นการขอบคุณหน่วยงาน อีกทั้งสื่อมวลชนที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆของบริษัท ซึ่งที่ผ่านมามีกิจกรรมช่วยเหลือประชาชนและสังคมมาโดยตลอด และปีหน้าจะนำนวัตกรรมใหม่ๆมาพัฒนาสมุนไพรไทยให้ก้าวสู่สากล ขณะที่นายชูวิทย์พิทักษ์พรพัลลภ สสจังหวัดอุบลราชธานี นายชัยยานพลสุวรรณ สสปทุมธานี และดรชัยพัฒน์จันทร์วิไล หัวหน้าคณะพิทักษ์เกียรติภูมิจุฬา กล่าวแสดงความยินดีกับบริษัท ที่เติบโตเจริญก้าวหน้าขึ้นเป็นหนึ่งในบริษัทชั้นนำผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพ และเป็นบริษัทที่เล็งเห็นความสำคัญของการช่วยเหลือประชาชนและสังคม นำฟ้าทลายโจรและกระชายขาวแจกให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และผู้ได้รับผลกระทบจำนวนมาก
วันนี้ช่อง ห้า วาไรตี้ของเรานะคะ พาคุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ เราได้มาร่วมงานของบริษัทธนัทเฮิร์บนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปร่วมงานกันขอคุยกับผู้บริหารใจดีของเราค่ะ งานนี้คืองานอะไรคะท่านคะ
ครับงานวันนี้เป็นงาน Grand Opening นะครับ เหมือนกับเป็นการเปิดตัว เราได้ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆทางด้านสมุนไพรเข้าสู่ ประเทศไทยเข้าสู่ตลาดนะฮะบริษัทธนัทเฮิร์บเป็นผู้นำด้านสมุนไพรมากว่า ยี่สิบ ปี ในวันนี้ก็เลยถือโอกาส เชิญชวนเพื่อนๆและคู่ค้าทั้งหมดมาฉลองปีใหม่กัน พร้อมกับรับทราบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ และก็เป็นคำมั่นสัญญาว่าเราธนัทเฮิร์บ จะ พัฒนาสมุนไพรด้วยศักยภาพของโรงงาน ซึ่งเรามีพร้อมทั้งเทคโนโลยีนะฮะและนวัตกรรมใหม่ๆ ตลอดจนถึงเครื่องมือ เรา วันนี้เพื่อจะพูดคุยกันว่าเราจะนำ สมุนไพรไทย ด้วยความภูมิใจของคนไทยเข้าสู่สังคมให้เป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก ให้จงได้ครับ
แล้ววันนี้นะคะเรามีแขกผู้มาร่วมงานเนี่ยหลายท่านเลยค่ะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะคะ อย่างเช่นท่านสสจากจังหวัดอุบลราชธานีท่านชูวิทย์ค่ะ ท่านคะรู้สึกไงที่ได้มาร่วมงานวันนี้บ้างคะ
ครับก็มีความรู้สึกนะครับ ต้องขอบคุณบริษัทธนเทิบ ที่ได้ดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงวิกฤตของประเทศก็คือวิกฤตโควิด ได้นำผลิตภัณฑ์ของบริษัท เช่นฟ้าทลายโจรกระชายขาว แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน โดยผ่านผู้แทนราษฎรไปนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาแสดงความยินดีอีกรอบหนึ่ง ที่บริษัทธนเทิบ จะก้าวต่อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ให้กำลังใจพนักงานครับ
ค่ะยังมีท่านสสชัยยามนะคะ จากจังหวัดปทุมธานีด้วยค่ะ ท่านรู้สึกยังไงบ้างคะกับการมาร่วมงานวันนี้ค่ะ
เอ่อก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับบริษัทธนัทเฮิร์บโดยคุณธนัทนะฮะแล้วก็ เอ่อบริษัทธนัทเฮิร์บเนี่ยเอ่อทำประโยชน์ให้กับสังคมเอ่อหลายเรื่องนะฮะในส่วนของเอ่อการนำฟ้าทะลายโจรมาช่วยพี่น้องประชาชนในยามวิกฤตโควิดนะครับเอ่อทางธนัทเฮิร์บเนี่ยได้นำฟ้าทะลายโจรไปมอบให้กับสภาผู้แทนราษฎรเรานะฮะ เอ่อหลายหมื่นกล่องฮะจะเป็นแสนกล่องนะฮะแสนแสนตลับนะฮะเพื่อให้สสเนี่ยได้นำไปมอบให้พี่น้องประชาชน แล้วก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชน แล้วก็ช่วยแบ่งเบาการรักษาพยาบาลบรรเทาอาการคนที่เป็นเบื้องต้นนะฮะ แล้วในวันนี้ธนัทเฮิร์บเนี่ยได้มีการเปิดงาน grand opening แนะนำสินค้าให้กับลูกค้า แล้วก็เป็นการเลี้ยงปีใหม่ให้กับพนักงาน แล้วก็เพื่อนๆ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบริษัทธนัทเฮิร์บด้วยนะครับวันนี้ครับ ขอบพระคุณครับ
และขอถามความรู้สึกของท่านดรชัยพัฒน์นะคะ ในฐานะที่ปรึกษาของบริษัทธนัทเฮิร์บค่ะเรียนเชิญค่ะ
ก็วันนี้ผมก็มีความปลื้มปิติ นะครับ แล้วก็ ดีใจอย่างยิ่งที่ได้เห็นบริษัทธนัทเฮิร์บ ผู้ซึ่งเมื่อครั้งหนึ่ง ในปีที่ผ่านมาที่เราประสบปัญหาวิกฤตโควิด ได้ผลิต สมุนไพรคือฟ้าทลายโจรและกระชายขาวออกแจกจ่ายพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ และประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในการรักษาหรือบรรเทา เพราะว่าเป็นยาสมุนไพรที่มีประสิทธิภาพ มากๆตัวหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ซึ่งทำให้วันนี้บริษัทธนัทเฮิร์บก็มาเปิด งานแสดงตัวว่าวันหน้าธนัทเฮิร์บจะเป็นผู้ผลิตยาสมุนไพรไทย ที่จะก้าวสู่ระดับประเทศและระดับโลกในวันข้างหน้า ผมมีความยินดีมากและขออวยพรให้บริษัทธนัทเฮิร์บพาณิชย์จงประสบความสำเร็จในในทุกๆด้านและร่ำรวยร่ำรวยครับ ขอบพระคุณครับ
และสุดท้ายนะคะรายการช่อง ห้า วาไรตี้ของเราเองก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบริษัทธนัทเฮิร์บด้วยนะคะในฐานะที่เราเป็นสื่อมวลชน ซึ่งได้ติดตามทำข่าวทำกิจกรรมของทางธนัทเฮิร์บมาโดยตลอดต่อเนื่องทั้งปี ซึ่งเราจะได้เห็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมอย่างมากเลยค่ะ นะคะวันนี้พี่ธนัทใจป้ำมากๆค่ะ แจกรางวัลทุกรางวัลเป็นรางวัลใหญ่หมดนะคะ แต่ให้เฉพาะคนที่สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ได้รับ ไข่พลาสติกไปเท่านั้น เราอยากจะแนะนำถึงบริษัทรวมถึงสินค้าใหม่ๆ ที่เป็นนวัตกรรมแห่งความภาคภูมิใจของวงการสมุนไพรไทยให้ทุกท่านได้รับรู้ได้รู้จักก่อนใครนะคะ นี่คือความพิเศษสุดยอดจริงๆของค่ำคืนนี้ค่ะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมนับถอยหลังพร้อมกันนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลช
ก็ถือว่าอยู่ในเรือลำเดียวกันแล้วนะครับ เราก็ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ เรือมันไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ได้ฉวยโอกาสวันนี้นะครับ ว่าขอขอบคุณ ท่านทั้งหลาย เพื่อนทั้งหลาย และทีมงานเราทั้งหลาย ที่เป็นทีมงานที่แข็งแกร่ง และเข้มแข็งนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์หลากหลายที่งอกขึ้นมาใหม่ เพื่อ สำหรับสุขภาพ พี่น้องชาวไทยนะครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ธนาคารเนี่ยหลากหลายเหล่านี้เนี่ยเราก็ได้ จัดจำหน่ายหลากหลายประเทศนะครับ รวมถึงประเทศไทยและต่างประเทศนะครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการช่อง ห้า วาไรตี้ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ใกล้เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะคะ หลายคนน่าจะเริ่มวางแผนเดินทาง วางแผนเฉลิมฉลองกัน อย่างไรก็ตามขอฝากความห่วงใยถึงสุขภาพของทุกท่านด้วยนะคะ ดูแลรักษาตนเองให้ปลอดภัย สวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างทางสังคม แล้วก็เฉลิมฉลองให้มีความสุขค่ะ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่เวลาเดิมนะคะ วันอาทิตย์ สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีกับดิฉันแตงกวาธนัญญาวันนี้สวัสดีค่ะ